ปึงปังปึงปังปึงปังเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ พบกับผมนะอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี นี้ผมก็สิพามากินก้อยครับก้อยขมอ่ำหล่ำแซ่บๆครับ อันนี้วัตถุดิบเฮาก็สิ เป็นเนื้อนะครับ เนื้อผ้าขี้ริ้วแล้วก็ตับนะครับ ผักก็สิมีนี่ครับ หอมซอย หัวหอมซอย ใบมะกรูด แล้วก็ผักชีต้นหอมฝรั่งซอยรวมกัน แล้วก็ใบมิ้นท์หรือว่าสะระแหน่เลือด แล้วก็ดีขมๆครับ มาเฮาผมก็สิมาคนให้พี่น้องเบิ่งนำครับ เที่ยได้น้ำลายแตก อันดับแรกผมก็สิใส่อันนี้ลงไป เนื้อนี่ก็สิมี ผมใส่ดีไหมผมบ่ดี ผมไปสั่งซื้อมาเป็นซอยจุสามชุด เพิ่นเฮ็ดให้ดีดีร้านนี้ ว่าผมคันได้กินแล้วผมสิเอา เดี๋ยวผมสิเอามาคนกินอีกเทื่อนึง เลาก็เฮ็ดให้เป็นชุดเป็นชุด ร้านอิหยังชื่อร้านสเตฟานครับ สเตฟาน กับข้าวเลาแซ่บอยู่ผมซื้อกินเลาดู๋ น้ำปลาครับใส่ไป อย่าใส่หลายครับ ใส่นิดก่อนจั่งชิม นี่พริกขั่วเองหอมหอม เผ็ดเผ็ดจักหน่อยเนาะครับ แซ่บ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็คั่วเอง ใส่ไป มักหลายก็ใส่หลาย ตัดดากเลย ใส่ไปอีก หอม ใบมะกรูดซอย ผักซอยใส่ไป สะระแหน่ใส่ไป ต้องขอโทษคนที่บ่กินดิบนำเด้อครับ พอดีผมก็จักสิกินอิหยังผมก็ อื้อ ขับไปร้านนี้เบิ่งกันนะ เลาเปิดพอดีแต่ว่าเลาบ่ได้ตั้งโต๊ะ แบบเปิดให้สั่งไปกินกลับบ้านครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเขาก็ห้ามคนอยู่กันเกินสองคน ว้าว เด็ดแน่นอน ว่ามันปอบแล้วว่ะ ว่ามันปอบแล้วพี่น้องเอ้ย ชิมก่อน อืม ว่าอยู่ขาดหยัง ขาดบ่ได้เลยนี่ ลืม อืม ผงนัว อีกครับ อีก บ่ขม บ่ขม เอาละครับ ก้อยเฮาก็ได้แล้วครับ โอ้ย หอมครับพี่น้อง จะแซ่บ อื้อหือ สดสด กินเบิดนี่ก็สิบ่เป็นปอบซะบ่ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอม เอาเริ่มขั้นตอนลุยกันเลยครับ ผักแกงก็สิมีนี่ โหระพา กะหล่ำ แตง หอมเปรย์นะครับ ถั่ว กระเทียมแก้ม พริกแก้มครับ ลูกโดด เดี๋ยวขอกินเป็นกระใสครับ กินข้าวแซ่บ อืม จัดให้พี่น้องคำใหญ่ๆ อืม แซ่บครับ ผมพอดีเลย นัว อืม จังครับ แซ่บครับ มาเด้อพี่น้องกินนำกัน เราไปใส่ผิดประเภทเด้อแม่บ้าน กินก็กินถูกทางนำ กินทางหัวมัน กินทางก้นมันมียาง มันสิแสบปาก ยางมันสิกัดปาก โอ้ย ตับ ตับเราหั่นมาดียังเป็นก้อนเป็นลูกเต๋าเลย อืม หวานจ่อยๆ กินเบิดนี่ก็คือว่าแล้ว แซ่บอีหลี อืม เนื้อมันสดนะ สมอยากกินอยู่ดอก ตับ อืม ว่ามันสิน้อย มันบ่น้อยเลยนี่ ตับ <laughs> เข้า อืม แซ่บครับ อืม ข้าว เผ็ดแท้วะ อืม อืม โอ้เผ็ด โอ้ข้าวเหนียว บ่น้อย อืม แซ่บอีหลี โดนๆกินเที่ยหนึ่ง ข้าวก็ติดมือ โอ้ กินข้าวเหนียวเบิดบ่น้อยพี่น้อง แน่นอิงติ่ง เผ็ด โอ้แซ่บแซ่บ สุดยอดเลย เพิ่งเผ็ด อิ่มนะข้าวเหนียวบ่หน่อย เอาละครับผมก็กินบ่หมดเนาะครับเดี๋ยวก็ส่วนเหลือผมน่าจะ เอาไปเฮ็ดให้มันสุกแล้วก็เก็บไว้กินได้อีก ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผม อี พี นี้ไหลไปก่อนนะครับ ข้าวเหนียวติดมือ